ยักษ์ใหญ่เชฟเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่าเจ้ายักษ์นะครับในซอยควบไปไหลไม่ต้องไอ้นี่เลย ตอนแรกแต่กล้องก็จะกลับแล้ว คุยกับป้าเขาเพลินเลย ป้าเดินมา ป้าตัดยางเดินมาดูแล้วก็ยืนคุยกับแก รู้ๆอีกที น้าแกใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรรอดูก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับทีเดียว เออมันเหลือไม่เยอะแล้วตอนนี้มันสั้นๆแล้วนะคะน้าแกก็วิ่งสองเที่ยวเหมือนเดิมค่ะกลางซอย ป้าแกเล่า <laughs> เล่านิทานให้ฟัง ไม่มีอะไรมากมายซอย แก บอกว่า อ่า ผู้จัดการโทรมาบอกว่าให้หยุดยางก่อน อ่าเพราะว่าสักห้าวันอ่าร้านขายน้ำยางคุณพ่อเขาเสียชีวิต อ่า เมื่อวานแล้วก็เขาไม่เปิดซื้อน้ำยาง จริงๆในหมู่บ้านมันมีสองหมู่บ้านเรามีร้านหนึ่งแล้วก็อีกอ๋อมีสองร้านนั่นแหละเพราะเขาอยู่หมู่แปดเหมือนกันแต่คนละโซนโซน โซนนี้ก็เหมือนกันจะอยู่หมู่สามนะ อยู่ในโซนหมู่สามที่ติดกันแล้วก็หมู่แปดฝั่งโน้นแต่ว่าน้ำที่บริษัทเนี่ยขายประจำน่ะเขาขายของ ร้านนี้ อ่าเขาจะประจำเขาอยู่แล้วผู้จัดการโทรมาแกบอกว่าให้หยุดยางก่อนไม่ต้องตัดยางส่งน้ำยาง ห้าวันอะไรเงี้ยทีนี้ป้าแกเพิ่งเบิกไง ป้าแกเจ็บขาแกเพิ่งเบิกเออเบิกเพิ่งเก็บไปเก็บขี้ยางไปเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้ด้วยความ บอกเลยบอกป้าว่าป้าป้าก็ตัดทำขี้สิแล้วไม่ต้องเพราะมันต้องเบิกใหม่ไงหยุดห้าวันก็ต้องเบิกใหม่ป่ะ บอกป้าตัดทำขี้แล้วโทรบอกผู้จัดการไปว่าขายแบ่งครึ่งก็ได้เพราะปกติสวนแบ่งครึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบแล้วไม่ต้องไม่ต้องไว้หน้ายางอยู่เพราะว่าแต่ป้าต้องเบิกใหม่ดีอยู่ดีแหละ เออช่วงห้าวันนี้ก็ขาย ตัดทำขี้ไปเลย แกบอกเออ เดี๋ยวเราลูกสาวแกกลับมาให้ลูกสาวแกโทรไปเพราะอย่างน้อยไม่ต้องหยุดยางไงคะตัดแบ่งทำขี้ก็เหมือนเดิม เพราะถ้าเกิดหยุดไปห้าวันกลับมาก็ต้องเบิกใหม่อีกอะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ เสียเวลา นี่เบิกไปแล้วรอบนึง ก็ตัดไปทำขี้ใช่ปะ พอครบ วันที่สี่วันที่ห้าก็เบิกอะไรอย่างเงี้ยวันที่ห้าวันหน้ามันน่าจะวันที่หก หยุดไปห้าวันวันที่หกเบิกวันที่ห้าเก็บซะตอนเช้าก็กลางคืนก็ตัดยางได้ละ แค่นั้น แกบอกอืมเดี๋ยวแกจะโทรแล้วในบริษัทก็ ว่าเขาให้หยุดทุกคนไม่ใช่หยุดคนเดียวก็เขาก็จะคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวห้าวันเนี่ยขอตัดทำขี้ ตัดทำขี้แล้วแบ่งบริษัทแล้วกัน บอกเออก็ดีกว่าหยุดยางหยุดยางก็เบิกใหม่เบิกใหม่ก็ บริษัทก็กว่าจะได้น้ำยางอีก อาจจะเบิกเช้าสองเช้าแหละแต่นั่นแหละก็กลายเป็นอาทิตย์ปะล่ะ ใช่ไหมคะอันนี้หยุดไปห้าวันก็เอออย่างน้อยๆอาจจะได้ไม่เยอะเท่าน้ำยางหรือเยอะเราก็ไม่แน่ใจนะว่าปริมาณน้ำยางขี้ยางนี่มัน แตกต่างกันยังไง ไม่แน่ใจมันจะได้แบบไหนนะคะแต่อย่างน้อยๆก็ไม่เสียรายได้อะแล้วก็คนตัดยางก็ไม่ต้องหยุดด้วย อ่าเขาได้มีรายได้อีกต่างหาก เพราะอย่างน้อยห้าวันเนี่ยถ้าคนตัดยางบางคนเขาตัดยางอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ทำอื่น แต่คนที่ทำงานรายวัน คนที่ เลี้ยงสัตว์ คนที่ปลูกผักอ่าอันนั้นเขาทำงาน ไอ้นี่ด้วยเขาก็ได้ตังค์ของเขาไปส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ตัดยางด้วยใช่ไหมคะ เขาก็ได้ของเขาไปแต่คนไหนที่ตัดยางอย่างเดียวเหมือนคุณป้าเนี่ยแล้วก็หลายๆเจ้าตัดยางเดียวอันนั้นก็เท่ากับเขาขาดรายได้ ห้าวัน ใช่ไหม อันนี้ความคิดตากล้องก็คุยกับป้าเขาป้าเขาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับผู้ให้ลูกสาวมาก่อนลูกสาวไปทำงานโทรคุยกับผู้จัดการอะไรเงี้ย ก็บอกอืม ข้างในก็ นั่นแหละน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตากล้องเข้าไปในบริษัท ออกจากที่นี่ก่อน โอ้ยเดินตามนะจนเมื่อยแล้วเหลือไม่กี่โสดแล้วแต่ก็เหลือเยอะแหละนี่เหลือนี่โสดเที่ยวที่สองกันน้ำเยอะเนี่ย เหลือไอ้ที่ยังไม่ตัดนี่รู้สึกจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด แปด สิบหกเที่ยว แล้วก็อันนี้อีกกี่โสดอ่ะ ไม่แน่ใจ ที่นาแกไม่ทำสองทีอยู่ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเก่งวันนี้นะแกวันเดียวลากให้เสร็จเลยแกมาแต่เช้าด้วยแหละ แล้วตอนนี้มันก็เวลา <laughs> ไม่ดูแกกะแกจะลากให้เสร็จนะคะแกรีบรู้สึกว่าน้าบอกตอนเที่ยงผมกินข้าวแล้วผมลงเลยอืม งานนิดเดียวแกบอกถ้ามันเหลือมันเหลือนิดเดียวไม่อยากเข้ามาเก็บ ถึงจะอยู่แปลงเดียวกันกับฝั่งนู้นก็เถอะแต่มันต้องอ้อมมาค่ะมันอ้อมมาอีกทางหนึ่ง อ่า เพราะเรามาตอนตอนตอนบ่ายเราเห็นนะแก เอ้า ซอย เออไม่ใช่ซอยเออนั่นน่ะไปเยอะแล้วแกบอกว่าแกกินข้าวแล้วแกก็ลงเลย มันจะได้เสร็จเสร็จไปเสีย เข้าใจแหละคนทำงานเขา มันจะไม่ต้องไอ้นี่อยู่ ถึงแปลงนี้มันจะอยู่ไอ้นี่นี่ก็เถอะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราปล่อยให้นางแกลากๆไปแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ อยากใหญ่เฉียดเก้าศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แต่ก็ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ อยากใหญ่เฉียดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ น่าจะแคบแล้วตรงนั้น เหลือไม่เท่าไหร่ละ รอดูจนน้าเสร็จแล้วกัน คิดว่านะ <laughs> จะได้รู้ด้วยว่ากี่ชั่วโมงนะคะ